เอ <c oughs> วันนี้เป็นวันดีเป็นมหามงคลอันใหญ่หลวงจะได้พูดในเรื่องกเรีวรากจากศุ <c oughs> อะนิจจาวัตสังคารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นของธรรมดา <c oughs> ของอะไรทุกอย่างของเกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดาไม่ว่าของอะไรจะให้เที่ยงแท้แน่น,นอนเนี่ยหาไม่มีอีกแล้วเกิดได้มันก็ดับได้ มันเป็นของธรรมดาและลูกหลานเลยสังขานทั้งหลายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของอะไรทุกอย่างใจเที่ยงแท้แน่นอนน่นไม่มีอีกแล้วกูก็นึกได้ว่าอยากจะสร้างบาร,รมีในเรื่องเอาศพไปฝากโรงพยาบาลขนเก่นนึกได้เมื่อไรกูก็ดีใจ จะเป็นฝ่ายบิดาก็ตามบรรดาก็ตามหรือวงสาขานายาตยิทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่พี่นอ้องญาติวงพงศาก็ไม่เคยมีใครจะไปฝากศพกูกม็มานึกดูว่าอยากจะสร้างบาร,รมีในเรื่องบริจาคศพดีกว่า,าไปเผาทิ้งให้เขา,เาไปเป็นทานไปเป็นครูเขาเขาจะได้เอาไว้ พิจารณาหาเหตุผลในเรื่องแพทย์กูนึกได้อย่างนั้นกูก็อยากสร้างบารมีของกูพวกลูกหลานเมื่อเวลากูหมดชีวิตหรือหมดลมหายใจเข้าออกแล้วพวกมึงก็จะได้่วงเหนียวเลยให้เขาไปเถอะมันจะเสียเจตนาของกูมึงจะไหวได้ก็่าให้เกินเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปไม่ได้ดกอย่างน้อยอย่างมากกี่จุดก็แค่เจ็ดวันก็พอแล้วพี่น้องจะพากันมาถาวายน้ำสงหรือจะไม่มาถ้าไม่มีคนมาก็ส่งไปซะเลยถ้ามีคนมาก็ให้รอสักเจ็ดวันแล้วถึงก็ส่งไปอย่าให้เสียเจตนาของพี่น้องลูกหลานกูนก็ไม่แต่เร่นเส้นการอะไรยังเป็นห่วงลูกหลานอยู่กัน แต่ว่ากูบริจาคไปนะพวกมึงก็ควรจะโมทนาสาธุการณก็กูทำบุญร่วมก็กูเพื่อเลูกลหลานน้่ของอะไรทุกอย่างเกิดมาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดามันไม่เที่ยงแทนน้แน่นอนดอกหมู่พวกเพื่อนฝูงญาติมิตรสหายเมือ่อเวลาดับจิตหรือว่าหมดลมให้ใจเข้าออกแล้ว เขาก็ไปส่งได้แค่เมนเท่านั้นแหลนะเน้อต่อไปเขาก็ไปส่งไม่ได้โดยกจิปสู่สุขติหรือุกขติตัวกองตัวเองเดี๋เป็นคนที่จันบุญทานการกุศลที่เราได้สร้างได้ทำนี่แหละจะประครับประคองเราไปมู่พวกเพื่อนฝูงก็ไปส่งได้ที่แค่เม้น ต่อไปนั่งกระส่งไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราไปเองที่สร้างทำเอาไว้นี่แหละตัวบุญตัวสําคัญจะนาไปสู่สุคติเพราะฉะนั้นนพี่น้องลูกหลานให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามความดีอย่าเป็นคนในรคุณต่อประเทศชาติบ้านเมืองคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่าง คือมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้เกิดประเทศบ้านเมืองอย่างหนึ่งเกิดมาให้เกิดมาสร้างคุณงามคนดีให้ประเทศชาติบ้านเมืองอย่าไปก่อความเดือดร้อนในเกิดประเทศชาติบ้านเมืองในรลูกหลานนู้พยายามสร้างคุณงามควมดีเอาไว้ ไม่พอรอปีเดียวก็จะต้องตาย <c oughs> เดียวก็จะปรกแปกจากกันไปอีกแล้วไม่ได้อยู่นานแต่แค่ไหนดอกพระที่มาในงานศพของกูมึงก็รู้อยู่แล้วว่าความตายเป็นของธรรมดาท่านก็รู้อยู่แลยนู้ยตาโวงพี่น้องที่มาจากใกล้จากไกลก็อย่าไปร้องอย่าไป โรคได้ก็ไม่ได้คืนโรคทำไมให้ปลงว่าอันนี้จังทุกขังอน,าานัตากบตามตามกันไปเถอะอย่าได้ไปนั่งร้องนั่งพิรีพิไรยอยู่อะไรเ่าอย่าไปสงสัยเลยว่าจะไม่ตายคนร้องตามกูก็ตายไม่อยู่ไปได้เพหนดอกไม่อยู่ไปได้พอร,ร้อยปีพันปีดอกเดยวก็จะตายอย่างกูนี่แล้ว อย่าร้องอย่ากล่าวอย่าพิริพิรัยแต่บนคุณงามความดีอยงเลิศความกูเลยพวกมึงก็พยายามปลงธรรมมาสเวทว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาพิเทลนียพอระบายดังเนาะครับเดี๋ยวเอามหนเอาอี hmm? กหลวพวกคิดทำพูดได้ใหม่ก็เอาม่อีกเนาะ วันนี้วันที่อะไรที่เองพูดวันที่เออนไหนอิินมันดี้าแล้วอปิทินนูนยัดยัไมามา้นสามดอมน่้เดือนมุนายนเออวันนี้กูก็ลืมไปมเลยวันขึ้นสามค่ เดือนแปดปีวอกวันเสาร์เดือนมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดที่กูจะได้ลำลาพาจากพวกมึงกูมาอ่านมาพูดให้พวกมึงฟังวันนี้พวกมึงจะได้รู้ว่าเดือนแปดดึขึ้นสามคำเดือนแปดปีวอกวันเสาร เดือนมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดวันที่กูพูดให้ฟังวันนี้พวกมึงเมื่อเวลากูตายแลว้วก็พากันมารถน้ำก็ดีคนไหนอยู่ไกลก็ไม่ต้องมารกลำบากลูกหลานเลยมารถได้มาร้องตามกูได้กูก็ไม่มีโอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาคุยกับพวกมึงดอก ให้พวกมึงสร้างคุณงามความดีเอาอย่างกูนี่นึ่งทำไม่ได้ก็ให้พยายามรักษาสินห้าสินแปดไปถือเพื่องนน้นลไ้จะได้เป็นพาห,าหนะครับขี่ไปในทางธุรกันดานแท่นี้ก็พราะเลยว่านอที่นี่ก็ตอบไปนึกได้เอายิกเนอเอาอิอบไปบบที่นี่จดเอาไว้เนอจดพอพูดต้องพูดแรกก็พูดวันที่ก่อนเลยอื วันที่ก่อนวันนี้ก็จำได้หลือไม่ครับได้ไหมได้ม่้ยมิถุนายนสองห้าสี่เจ็ดขึ้นสามคำเดือนแปดปีวอกวันเสาร์วันที่พูดนี่กูก็ไม่ใช่นักพูดนักปฏิพันา์อะไรกูก็พูดไปตามภาษาพูดเกะกะไปพอ ได้ยินได้ฟังว่าเป็นเสียงกูก็เอาทะลุหลานเลยวันนี้ก็พอแล้ววันต่อไปถืว่ากูนึกได้กูก็จะพูดได้ฟังอีกนึงพอวันนี้ก็เอาทุกเนาะดีก็ไม่ได้ยินเลยเนาะเลายๆตนวันนี้ก็ดีดีก็ไม่ได้ยินเลยเนาะดีกูไม่ได้ยินแล้วะเดีกูจิ้มมัดมาน แตเ่เด็ก็ยังพูดได้พูดนิดหน่อยก็เถอพูดตึ้งแค่มาตายอย่างเียตายอยพูดได้แล้วพูดเยอะไปรึเปพูดไม่ได้อีกมิดมิดออกใหญ่ดิมันต้องมีคนถามไนะม่ครับถ้าไม่มีคนถามแล้วก็ไม่แห่งพูดผมอยากเห็นหลวงพ่อเป็นพูดเปิดพูดเป็นเป็น พูดในเรื่องธรรมะเรื่องอะไรไปอย่างนี้ว่าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายอะไรนั่นไหมครับมันต้องมีคนถามไหมไม่มีคนถามก็พูดไม่เป็นคนเราเกิดมาก็เกิดแก่เจ็บตายอะใช่งนอะไรได้ก็พูดก็ได้พอไ้คนเราเกิดมาก็มีแต่เรื่องเกิดเกิดเจ็บตายเกิดมาสร้างบรารมี เกิดมานี่ก็มาสร้างบารมีไอ้เกประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี่ก็อย่างหนึ่งเกิดมาทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราอีกก็อย่างหนึ่งมันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนก็อยู่อย่างนี้แหละบางทีเกิดมาก็มาเที่ยวโชคเที่ยวขโมยเที่ยวปล้นเที่ยวจี้ฆ่าฟันดันแทงสิงกันเลยกันเกิดมาก็มาอิจฉาตาโรนสิงกันเลยกัน บางคนเกิดมาก็มาสร้างแต่บาปแต่กรรมอันนี้ไม่ดีเราปลุกหลานเอ้ยเกิดมาก็ไมส่สร้างบารมีกันเถอะมาสร้างคุณงามความดีให้เกียประเทศชาติบ้านเมืองของเราเถอะอย่าไปอิจฉาตารนอย่าไปสร้างเวียนสร้างกรรมใหมกันซึ่งกันและกันเลยสร้างคุณงามความดีเถอะอย่าไปทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ทำลายประเทศชาติบา้านเมืองของเราก็คือเที่ยวฉกเที่ยวขโม,มยเที่ยวขา่าเที่ยวปล้นเที่ยวจีเขาเยวปล้นทรัพย์เขาแล้วก็ข่าเจ้าทรัพย์เยวอิจฉาตะรนกันอย่างีงเนี่ยมันเกิดมาสร้างเวรสร้างกรรมไม่ใช่เกิดมาสร้างบารมีหรอกคนที่ก็เกิดมาสร้างบารมีก็ตั้งใจรักษาศีลรักษาทานไปตามนาทีของกขาและลูกหลานเวยอย่าก,กูนี่กูก็ทำพอสมควร กูก็ทำก็ไม่มากไม่น้อยแล้วกูก็ว่ากูทำพอดีๆนั่นแหละพอแล้วปน,นี้กูก็พูดให้มึงฟังปน,นี้มึงพวกมึงคนมีสติสัมปชัญญะก็ทำเนีายกูนี่นะลูกหลานนี่พอเอาละปน,นี้ก้าวตื่นดีกูไม่ได้ยินเลยน้อยดัง

了、um